สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับคุณผู้ชมวันนี้ผมมารีวิวของยาวแน่นอนก็เลยต้องพาออกมาด้านนอกนิดนึงนะครับส่วนใครที่อยากจะอุดหนุนวันนี้นะแต่ผมให้ดูเบอร์ก่อนเลยนะผมให้คุณดูเบอร์ก่อนเลยแล้วหลังจากที่ดูเบอร์เสร็จแล้วผมจะเอาลงแล้วนะผมจะไม่ขึ้นแล้วนะครับนะอันนี้จะเป็นเบอร์โทรคุณแม่ของผมนะครับเบอร์โทร 063-130-5304 นะครับ 063-130-5304 นะครับคุณผู้ชมครับเบอร์นี้เท่านั้นนะครับเจอคุณแม่ผมแน่นอนนะติดต่อผมช่วงนี้มันจะช้านิดนึงเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะแบบติดภารกิจเรื่องของโรงเรียนนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยววันนี้ซามูไรแบบรัวๆแล้วก็จะมีของเล็กให้ด้วยนะหรือเจ้าของเล็กก่อน มันมีตัวนึงมาคุณผู้ชมผมจะให้คุณดูนะ อันนี้ Black Fox นะครับล่าสุดมาประมาณเกือบๆโอ้โหหลายเล่มอยู่เหมือนกันนะหลายเล่มอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือคุณแม่ปล่อยหมดแล้วคุณผู้ชมนะเหลือเล่มเดียว950ส่งฟรีใครที่อยากได้ตัวนี้นะครับจัดไปเพราะว่ามันเป็นงานเดินป่าที่ใช้ได้จริงแล้วก็เวลาที่ผมปล่อยเล่มนี้ออกไปเนี่ยผมไม่ค่อยอายใครนะครับคุณผู้ชมนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยซองมันจะเป็นซองหนัง PU อัดนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลค่อนข้างเข้มๆนิดนึงนะแล้วก็ในส่วนของหมุดเนี่ยนะมันจะเป็นหมุดทองเหลืองทั้งหมด3จุดเลย นะแล้วตัวล็อกจะเป็นตัวล็อกกระดุมแบบนี้ครับคุณผู้ชมฮะนี่ ถ้าดึงออกมา เราจะพบกับงานเดินป่านะตัวนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับเนี่ยนะ ตัวใหญ่เลยแล้วก็เป็นลวดลายของดามัสกัสนะครับผมสันหนาๆเลยนะครับลุยงานเดินป่าได้จริงนะครับแล้วก็สวยด้วยนะผมชอบตรงที่มันสวยด้วย นะเหลือเล่มเดียวแล้วคงไม่อะไรมากมายนะครับเพราะว่าของมันขายตัวมันเองแล้วก็มันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะตัวนี้มันเป็นเหล็ก 5CR 15 MOV นะครับผมไม่ใช่เหล็กตัวทั่วไปนะแล้วก็ผมเคยใช้งานจริงแล้วตัวเนี้ย มันค่อนข้างที่จะคมแต่ปัญหาเดียวก็คือ ด้วยเรื่องของน้ำหนักเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเป็นตัวเล็กๆเนี่ยแล้วถืออย่างนี้ไปเนี่ยมันก็พอได้อยู่นะแต่พอฟันของที่มันหนักไปแล้วเนี่ย ใบมีดที่มันเกิดการริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ลวดลายด้านข้างเนี่ยมีการถลอกแล้วก็จะดูแบบ ลายตานิดนึงอะนะฮะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ Black Fox นะครับเหลือเล่มเดียวใครจะรับ950ส่งฟรีครับตัวนี้มันค่อนข้างพรีเมียมนะอย่างที่บอกไปว่ารอบก่อนนู้นที่เคยเอามาเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่พรีเมียมเท่านี้นะฮะ มันเป็นงาน handmade อ่ะ โอเคครับผมก็เหลือกล่องหนึ่งนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผมมี Rambo 2 ให้ด้วย Rambo 2 นะครับงานกล่องดำแบบนี้เลย แกะออกมาปั๊บเนี่ยคุณผู้ชม feeling ประมาณนี้เนี่ย ประมาณนี้ แล้วก็ มันจะเป็นมีดแบบสไตล์ fighter นะถ้าเกิดว่าคุณเคยดูเนี่ยก็จะรู้ว่ามันคือมีด fighter นะเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อน เอาด้านข้างแบบนี้ฮะนี่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีลายเซ็นของซิลเวสเตอร์สเตลโลนแบบนี้นะครับ ชัดๆเลยนะ นี่อ่ะ ไม่เยอะวันนี้เพราะว่ามันไม่ใช่ใจความสำคัญนะครับ600 บาทส่งฟรีแลมโบ้2นะ เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นแล้วนะ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอเข้างานซามูไรก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่รู้จะขายได้หรือเปล่าเพราะว่าของราคาค่อนข้างแพงนะ ถ้าขายได้นี่ สักชิ้นหนึ่งนี่โอ้โหจะขอบพระคุณมากเลยนะครับไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมนะใครที่เป็น FC ของเล็กต้องรอนิดนึงนะครับนะกำลังมา เริ่มจาก อ่ะตัวนี้ก่อนเลยฮะ ผมจะให้คุณไปพร้อมกับกล่องบุผ้าแบบนี้นะ มีตัวล็อกให้เป็นตัวล็อกทองเหลือง2จุดแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเนื้องานเปิดมาปั๊บเนี่ยนะผมได้ให้คุณแม่ใส่ของแถมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ตาเหรียญแบรนด์ซากาโมโต้มีไปให้นะ พร้อมกับน้ำยาโชจินะฮะจะเป็นน้ำยารักษาใบมีด ให้มีความเงางามแล้วก็สนิมขึ้นได้ยากขึ้นแถมไปให้ด้วยใช้ได้ประมาณสัก 3-4 ทีนะฮะอันนี้นะ พร้อมกับใบรับประกัน นะ ซากาโมโต้ผมกางให้ดูฮะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ซากาโมโต้เหล็กสปริงนะครับตัวนี้เป็นเหล็กสปริงนะราคาจะอยู่ที่ 3,900 บาทครับสำหรับเหล็กสปริงตัวนี้นะ 3,900 บาทนะซากาโมโต้ นะ แล้วตาเหรียญเนี่ยมันจะมีของกระมุงกระมิงแถมให้นะแต่เดี๋ยวผมค่อยดูให้แล้วกันนะ ทีนี้ในส่วนของ ตัว ดาบ เอาตัวแรกไปดูก่อนนะฮะไปดูเล่นก่อน มีซองแบบนี้ให้นะครับ ปกติมันจะมีซองผ้าแพรใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยทำมาแล้วคุณผู้ชม นะ เขาเรียกว่าดุดันไม่เกรงใจใครซามูไรตัวนี้ก็ ภรรยาผมก็ช่วยเลือกมาด้วยนะ โอ้โหโคตรดุเลยฮะ ดุจริงดุจัง แบบนี้ครับคุณผู้ชม ว้าวสีสวยมากนะฮะ สีสวยมากจริง ผมไม่เคยมีเล่มแบบนี้มาก่อนเลยนะ นี่คือครั้งแรกเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูสัดส่วนแล้วกันนะครับ ตรงท้ายจะเป็นอัลลอยนะ ตรงท้ายจะเป็นอัลลอยรูปเหมือนกับเป็นนกฟินิกส์นะครับผม สันท้ายการกระแทกก็เป็นนกฟินิกส์เหมือนกันนะครับฝักไม้นะครับ อันนี้ฝักไม้นะไม่ใช่พลาสติกนะแล้วบริเวณตรงนี้จะมีลวดลายของกิเลนด้วยนะฮะ เหมือนปีเสียมากกว่าเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ยนะ เหมือนปีเสียนะครับอันนี้ปีเสียคู่เลยแล้วก็จะมีเชือกถักซาจิโอนะครับอันนี้จะเป็นทรงทาชิจะหลังแอนนิดนึงนะเป็นทรงทาชิแล้วตรงนี้จะเป็นอัลลอยนะครับไม่ใช่พลาสติกนะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอัลลอยสีดำ สวยมากนะ โอ้สวยจริงเนียนกริบเลยแล้วก็สันท้ายกันกระแทกนะ จะเป็นลวดลายคล้ายๆกับ ดอกไม้นะครับดอกไม้ เนี่ย ประมาณนี้ผมจะดึงออกมาให้คุณได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างความยาวประมาณ103เซนนะครับ คุณดูลายฮาร์มอน นี่ สวยมากมันจะเป็นสีออกม่วงๆนะโทนเดียวกันกับตัวดาบเลยก็จะมีความม่วงๆแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะ ลวดลายค่อนข้างเท่นะครับผมจะมีเขาเรียกว่าซึบะจะเป็นคล้ายๆสีทองเหลืองนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นซากาโมโต้นะครับคุณผู้ชมนี่นะ มีสัญลักษณ์ของซากาโมโต้อยู่ด้วยนะฮะ ไม่รู้ชัดเจนไหมนะครับนี่นะ ซากาโมโต้อยู่ด้วย โอเคครับผมตัวนี้ 3,900 บาทส่งฟรีครับผมมีเล่มเดียวเท่านั้นวันนี้นะ วันนี้มาโชว์มีเล่มเดียวเท่านั้นแล้วก็ท่านใดที่อยากได้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับคุณผู้ชมที่เบอร์โทรของคุณแม่ผมนะครับนะเชื่อว่าหลายท่านมีแล้ว ช่วงนี้ ได้คุยกับคุณแม่เยอะนิดนึงนะคุณผู้ชม ผมติดต่อยากนะไม่ใช่ว่าเล่นตัวหรือว่าเอ้ยโอ้โหอาจารย์พอผู้ติดตามเป็นหมื่นแล้วอาจารย์เล่นตัวหรือเปล่าไม่ใช่คุณผู้ชม นะทำงานราชการจริงๆนะผมจะเอาเวลาราชการมาทำเรื่องค้าขายตรงนี้คงจะไม่เหมาะควรนะครับแต่ถ้าตอนเย็นเนี่ยใครโทรมาปั๊บโอ้ยเจอกันแน่นอนนะครับได้คุยกับผมแน่นอน ตอนเย็นหรือว่าช่วงว่างๆนะครับนะ ตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สอง ตัวนี้เป็นเหล็ก T10 นะครับคุณผู้ชม 4,000 บาทส่งฟรีนะฮะเหล็ก T10 นะฮะ 4,000 บาทส่งฟรีเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูกันของแถมมีน้ำยารักษาใบมีดเหมือนเดิมนะครับตาเหรียญซากาโมโต้ผมแถมไปให้นะ มาดูกันว่า T10 เป็นยังไงบ้าง เหล็กสปริงกับเหล็ก T10 มันต่างกันนะครับถ้าเป็นเหล็กสปริงมันจะมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูง แต่ถ้าเป็นเหล็ก T10 แบบนี้คุณผู้ชม นี่ ให้ดูกันครับ ชัดๆนะฮะสีเขียว ผสมออกสีส้มๆนะ เขียวส้มๆเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับนะ ฝักด้านล่างจะเป็นสีดำนะจะมีลวดลายเป็นสีทองตัดมาเป็นลำดับทั้งหมด4จุดนะครับเชือกถักซาจิโออันนี้จะเป็นทรงคาตานะ อันนี้เป็นทรงคาตานะนะครับนะเชือกถักซาจิโอนะแล้วจะมีสีค่อนข้างสวยเลยนะตัวที่2ของวันนี้เป็นสีเขียวนะครับ หนังกระเบนแท้ นะ หนังกระเบนแท้ด้ามจับจะเป็นสีเขียวเช่นกันนะครับตอกหมุดไม้ไผ่2จุดนะครับผมในส่วนของสันท้ายจะเป็นแบบเรียบ นะตัวนี้แบบเรียบนะครับผม คุณภาพเยี่ยมเลยผมบอกเลยว่าคุณภาพเยี่ยมแน่นอนนะฮะแล้วที่พิเศษกว่านั้นก็คือคุณผู้ชมผมจะดึงให้ดู มับ ฮาร์มอนแท้ลายคลื่นทะเลครับเนี่ย ฮาร์มอนแท้ลายคลื่นทะเล นะฮะปลายตัดเฉียงนะฮะไม่เขาเรียกว่าปลาย มันจะเป็นแบบว่า ปลายโค้งนะครับไม่ได้ตัดเฉียงนะเนี่ย อ่ะแบบนี้ ซึบะจะเป็นรูปดอกไม้นะครับคุณผู้ชม นี่นะฮาบากิก็จะเป็นสีทองเหลืองดอกไม้เช่นกัน อันนี้ฮามอนแท้นะครับฮามอนแท้ ตัวนี้จะมีความแข็งกว่าเหตุผลที่เหล็กที่10ใช้เป็นฮามอนแท้ก็คือเขาจะทำให้ตัวเหล็กเนี่ยมีทั้งความอ่อนและความแข็งในตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ในการฟันไม้พงไม้ไผ่ต่างๆเนี่ยสิ่งนี้จะช่วยให้คุณสามารถทำได้ดีขึ้นนะฮะ 4,000 บาทส่งฟรีฮะ สองเล่มผ่านไป งานไทยก็มีนะครับเหล็กน้ำพี ตัวแพงเลยนะงานไทยนี่ตัวแพงสุดเลยของผมเลย นะ คราวที่แล้วผมเคยเอามาทำราคาตอนนั้นหมื่นเล่มละหมื่นนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เดี๋ยวลดราคาให้เดี๋ยวให้ดูกัน แต่เป็นล็อตใหม่ที่เข้ามานะปลุกเสกแล้วนะครับผ่านพิธีแล้ว เป็นพระเอกของงานนะ เดี๋ยวรอสักครู่รอสักครู่เป็นงานซามูไรส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยดูนานนะครับอ่ะ อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ เปิดขึ้นมา เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ อันนี้เป็น เหล็กสปริงเหมือนกันนะของซากาโมโต้นะครับ เหล็กสปริงของซากาโมโต้นะครับนะ9260นะครับ มีเหรียญให้มีน้ำยาให้นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะเป็นทรงทาชิอีกแล้วเนี่ย หลายคนไม่ค่อยชอบทรงทาชิเพราะว่าส่วนใหญ่จะชอบเป็นไซส์แบบทรงคาตานะมากกว่า แต่อันนี้เป็นดาบหลังม้า ดาบหลังม้าครับ 3,900 ส่งฟรีนะครับ อย่างเจ๋งเลยฮะตัวนี้ ดาบหลังม้าเวลาเมื่อก่อนเนี่ยนักรบญี่ปุ่นเวลาเขาจะทำการสู้กันนะครับบนหลังม้าเนี่ยตัวทาชิเนี่ยมันจะมีความยาวกว่าแล้วก็ในส่วนของความโค้งแล้วก็ระยะในการต่อสู้เนี่ยมันจะค่อนข้างได้เปรียบอาวุธอื่นๆนะที่เป็นประเภทแบบซามูไรเหมือนกันตัวนี้จะค่อนข้างยาวกว่าแต่ว่าอันนี้จะไม่เป็นแบบ double size นะอันนี้จะเป็นไซส์แบบปกติของทาชิถ้าเป็นแบบว่าไซส์ oversize มันก็จะมีใหญ่กว่านี้แบบยาวแบบนี้เลยก็มีนะฮะแต่ว่าตอนนี้จะทำทรงปกติที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ หมุดทองเหลือง2จุดนะครับ ไม้แท้ด้วยนะฮะแล้วก็ด้านบนจะเป็นอัลลอยฮะ ผมตีให้เป็นอัลลอยก่อนเลย รูปดอกไม้ นะดูโบราณมาก ตรงตัวจับด้านล่างก็เป็นดอกไม้นะฮะ ซึบะก็เป็นรูปดอกไม้ นะค่อนข้างเป็นแบบดอกไม้เยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าอย่างว่านะครับเขามีทรงที่เป็นโบราณนิดนึงนะ นี่ นะผู้ก็จะเป็นผู้สีเทานะครับ ค่อนข้างจะเป็นไปในโทนเดียวกันนี่นะแบบนี้เลยฮะ ตรงคราบขาวๆนี่คือจะเป็นแป้งที่รีดความชื้นนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะอาจารย์ไปเปื้อนอะไรมาเนี่ยเปื้อนฝุ่นหรือเปล่าเป็นแป้งรีดความชื้นนะครับสามารถเช็ดออกได้ใช้ผ้าชุบน้ำสะอาดหมาดๆนะครับใช้ในการเช็ดออกได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะดึงให้คุณได้ดูกันนะครับสำหรับเล่มนี้นะ ฝักสีน้ำตาลตัวนี้ อ่ะ ใบเต็มนะครับตัวนี้ เหล็กสปริงใบเต็มนะครับ เอาหุ้มถุงไว้ด้วยนะหุ้มแล้วกันเอาเขาเรียกว่าบ่มน้ำยาไว้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสวยเนี่ย ซากาโมโตะนะ ค่อนข้างสวยงามนะครับเดี๋ยวผมถือไกลๆนี่โอ้เท่มากเลย ดูแบบ มีคลาสมากนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะ 3,900 เดี๋ยวส่งฟรีให้ แล้วก็อีกเล่มหนึ่งโอ้วันนี้ทาชิเยอะมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าจะรอบนี้เอาทาชิมาเยอะมากเลย นะ คาตานะไม่ค่อยเอามาเท่าไหร่ อ่ะ สุดท้ายก็จะเป็นทรงทาชิเหมือนกันครับคุณผู้ชม ทาชิเหมือนกันนี่เคยออกรายการไปประมาณสัก 2-3 รอบแล้วนะ2 รอบแล้ว สีทองเนี่ยดำทอง อันนี้ใครชอบความเป็นสิริมงคลต้องมาตัวนี้เลยฮะดำทอง นะสำหรับตัวที่4ของซามูไรนะฮะวันนี้นะฮะสีดำทองนะ หนังกระเบนแท้นะครับกระเบนแท้ มีรูปมังกรนะโอ้โห ทรงสวยมากนะ อันนี้ผมไม่เสียใจนะขายไม่ออกผมก็ไม่เสียใจนะครับเพราะว่าผมรอห้องทำงานในการทำคลิปวิดีโอผมเสร็จใหม่ปั๊บผมจะเอาตัวเนี้ยไปประดับไว้เลยนะเพราะว่าผมชอบนะแล้วดูครับลวดลายบนใบมีด ลายเพลิงนะฮะ ด้านบนก็จะเป็นสีแบบทองๆนิดนึงนะโอ้โหมีคลาสตัวนี้ มีคลาสนะ คมนะครับเปิดคมร้อยนะคุณผู้ชม เหล็กสปริงเปิดคมร้อยนะครับฟันไม้ไผ่ได้เลยนะฮะไปลองดู ใครที่มีเหล็กสปริงคุณสามารถเอาไปลองฟันไม้ไผ่ดูได้นะครับหรือที่10ก็ฟันได้ไม่มีปัญหานะฮะไปลองฟันดูได้เลยแต่ว่าถ้าเป็นเหล็กสปริงอ่ะถ้ามันงอดัดกลับมาเหมือนเดิมได้นี่คือข้อดีของเขาความยืดหยุ่นสูงนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหล็กที่10เนี่ยนะ ถ้ามันไม่งอไอ้สิ่งนั้นจะขาดอ่ะนะฮะ แต่ถ้ามันงอดัดกลับมาปั๊บมันจะมีร่องรอยนิดนึงก็เลยแบบมันจะดูไม่สวยนะ อ่ะ 3,900เนี่ย 3,900 บาทครับคุณผู้ชม นี่แหละ ชุด3เล่ม สีขาว พิเศษให้ได้ไป3เล่มนะผมให้ดูแค่นี้พอมีขาตั้งให้นะครับแล้วก็มีชุด3เล่มมีทันโตะมีวากิซาชิแล้วก็มีคาตานะนะครับผมถ้าใครจะรับชุดสีขาวตัวนี้ไปผมให้ในราคา 2,500 บาทส่งฟรีฮะ ถ้าใครจะรับนะพิเศษมากจากราคา 3,000 นะครับ ให้แค่นี้มีแค่เหลือกล่องเดียวอีก2กล่องออกไปแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็วันนี้ งานจากทองแสนขันนะครับ และเป็นดาบเหล็กน้ำพีใช้ในการออกรบได้จริงปลุกเสกเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็มีการทำพิธีนะฮะเบิกเนตรไปที่เรียบร้อยนะครับ ท่านกำนันแพ้วส่งมาให้เป็นยังไงให้ดูฮะ เริ่มจากฐานก่อน ผมให้ดูนะอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับ คือออกรบได้เลยอะนะ น่าจะตัวมีดน่าจะ25 นิ้วนะฮะนี่นะ ใหญ่แบบนี้เลยนะครับเอาไปประคองแบบนี้เลยนะถ้าใครมีกำลังทรัพย์นะครับคุณผู้ชมฐานไม้สักนะครับเล่นลวดลายแบบชัดๆนี่ นะฮะ ผ่านพิธีแล้วนะครับอันนี้นะ แต่ว่าพิธีไม่ได้ใหญ่นะครับคุณผู้ชมนะเป็นพิธีแบบเล็กๆ แต่ก็ครบถ้วนดีนะถ้าเกิดว่าคุณไปเจอที่งานวัด แล้วคุณต้องการสิ่งนี้ คุณผู้ชมจะจบอยู่ที่ราคาเกือบๆ 30,000 บาท เต็มที่เลย 25,000 เห็นมาแล้วนะฮะ ตัวนี้งานดาบเหล็กน้ำพี แบบจัดเต็มฮะ หัวทองเหลือง นะ หัวทองเหลือง ด้ามตรงนี้ถักแบบโบราณเช่นกันถักสไตล์คล้ายๆกับตะกรุดนะครับ นี่นะ อ้างอิงมาจากเป็น ดาบในสมัยก่อนนะครับคุณผู้ชม ไม้แท้ ไม้แท้นะครับทองเหลืองนะครับทองเหลือง ถักโบราณนะฮะพร้อมกับด้ายพู่สีแดง ถักโบราณทั้งชิ้นงานเลยนะครับเนี่ยนะ ถักโบราณทั้งชิ้นงานเลย นะฮะ แล้วก็เป็นเหล็กน้ำพีด้วยนะฮะ ในส่วนของดาบเหล็กน้ำพีตัวนี้เนี่ยผมจะดึงออกมาให้ดูฮะ ขออนุญาต อ่ะดูนะครับ โอ้โหแน่นมากเลยคุณผู้ชม อ่ะโอ้โห นี่นะฮะ ครั้งแรกที่มาถึงปั๊บผมดึงมาครั้งแรกนะครับเนี่ย มีอักขระตอกไว้ด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตอกเยอะกว่าด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูลายฝั่งนี้สวย สวยมาก นะ เสมาครึ่งใบนะฮะ มียันอักขระตามมีดสามกษัตริย์ด้วยนะครับผม แล้วก็ด้านบนตรงนี้มีการต่ออักขระเช่นกันนี่นะ บอกเลยว่า ถ้าเป็นเรื่องของความเป็นสิริมงคลหรือถ้าเกิดว่า ความไม่เป็นเขาเรียกว่าความเป็นอวมงคลมันมีอยู่จริงนะครับสิ่งนี้ก็จะแก้ไขได้เช่นกัน เพราะอักขระครบถ้วนนะ ครบถ้วนเลยและเปิดคมแล้วด้วยนะครับคุณผู้ชมนะถ้าวางบนแท่นปั๊บ เนี่ย ผมให้ดูนะฮะแบบนี้ วางบนแท่นได้เลยนะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวผมจับมันเดี๋ยวร่วงไม่ใช่นะฮะ 9,000 บาท ส่งฟรี มี1เล่มเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าคุณมองว่ามันแพงไป ไม่ไหวกับราคาผมมีเล่มเล็กให้ 1,900 บาท อันนี้ ไม่ได้แสวงหากำไร แสวงหาค่าส่งอย่างเดียวเลย นะเล่มนี้เล่มเดียวนะแต่ตัวอื่นนะมีกำไรนะฮะ พูดจริงพูดจริงนะครับอันนี้พูดจริงเลย มี2เล่มนะฮะ ผมขายตรงไปตรงมาครับอันนี้ไม่ได้กำไร แต่ทำให้เฉยๆเอาไว้บูชากัน มีอยู่2เล่ม แต่ถ้าเกิดว่าคุณอุดหนุนซามูไรหรือว่ามีดเล่มใหญ่เงี้ยผมก็จะมีกำไรไปด้วย อันนี้จะเป็นถักแบบโบราณนะ 1,900 บาทเหล็กน้ำพี้เหมือนกันนะครับชักออกมาเหล็กน้ำพี้เหมือนกันเปิดคมแล้วด้วยนะ เปิดคมประมาณนึงไม่คมเยอะ ตัวนี้ 1,900 บาทส่งฟรีนะครับตัวเล็กพร้อมฐาน นะเหล็กน้ำพี้ นะ โอเคฮะ แล้วก็ถ้าจะเอา ของอาจารย์คารวาส สีเขียว 1,300 บาทส่งฟรีฮะ ลงอักขระปลุกเสกไปที่เรียบร้อยนะผ่านพิธีการในช่วงออกพรรษาที่ผ่านมานะมีการตักบาตรใช่ไหมนะครับทำพิธีสิ่งนี้ก็ทำพิธีเช่นกันนะครับ นะเป็นผงเหล็กน้ำพีผสมด้านในนะครับนี่ก็ผงเหล็กน้ำพีเช่นกันจะมีเชือกถักให้ด้วยนะ แล้วเราจะเป็นหัวสิงนะฮะ ดึงออกมาปั๊บ นี่ นะ 1,300 บาทส่งฟรีนะครับคุณผู้ชมตัวใหญ่นิดนึงนะ พกเข้าไปในป่าอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่เพราะว่าค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะตัวนี้จะค่อนข้างเป็นไปในเรื่องของความร่ำรวยโชคลาภต้องมาตัวนี้นะฮะแต่ถ้าคุณผู้ชมอยากได้ แรงมาแรงกลับ ของแก้มาแก้กลับ 1,300 บาท แรงมาแรงกลับพกเข้าไปในป่า ไม่ได้กวนใครแต่ใครก็ไม่สามารถมากวนได้นะฮะ ต้องเล่มนี้นะเอาสีแดงไป แล้วแต่การใช้งานนะครับ1,300 บาทเช่นกัน หรือ ถ้าอยากได้กำไลเหล็กน้ำพี เหลืออยู่3วงนะครับ350มี3วง เขาต้องเรียกว่าเป็นเส้นเนี่ยไม่ใช่เป็นวงนะครับ กำไลเหล็กน้ำพี350ส่งฟรีครับผม เหลืออยู่3เส้น โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมนำเสนอสิ่งใดไปแล้วหลายท่านไม่พอใจกราบขออภัยด้วยวันนี้ผมทำแบบดึกมากนะฮะดึกมากเลยอะแล้วก็ เดี๋ยวลงให้ตอนเช้านะคุณผู้ชมน่าจะได้ดูเวลา 8 นาฬิกาของวันที่3นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอยากอุดหนุนก็เบอร์โทรที่บอกไปนะครับนี่นะฮะ 063-130-5304 นะครับ 063-130 นะฮะ แล้วก็ 5304 ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ